สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรม มีชาวบ้านร้องเกี่ยวกับปัญหาคนที่มาลักลอบทิ้งขยะตามริมถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกในพื้นที่เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก โดยมีการเอาขยะมาทิ้งเนี่ยนะฮะเป็นทางยาวเนี่ยหลายจุดเกือบตลอดเส้นทางบางครั้งก็มีการจุดไฟเผาขยะส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่ว แม้ว่าจะมีการเอาป้ายห้ามทิ้งขยะไปติดนะฮะแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับ วันนี้ครับส่งทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะครับคุณเนยณชนิดลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่ผู้ใช้ทางถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกนะคะมีการร้องเรียนผ่านรายการค่ะถึงปัญหาเรื่องของคนมาลักลอบทิ้งขยะบริเวณไหล่ทางนะคะด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เรียงรายตลอดเส้นทางนั้นนะคะคือกองขยะแล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยขยะมันไม่ได้อยู่เฉพาะไหล่ทางเท่านั้นนะคะมันออกมาบนผิวจราจรทำให้รถที่เขาสัญจรผ่านเนี่ยก็สัญจรลำบากไม่เพียงแต่จุดด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นเท่านั้นนะคะแต่ยังมีอีกหลายจุดมากๆเป็นสิบสิบจุดด้านหลังยาวไปเลยอะค่ะที่มีคนมาลักลอบทิ้งทีนี้มันก็ดูทัศนียภาพไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะคะมีการร้องเรียนผ่านรายการมาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้ที่เขาผ่านตลอดดีกว่าค่ะ
ก็หลายปีแล้วครับสองสามปีแล้วที่เห็นมา มาเป็นรถกระบะครับ รถกระบะตลอด เห็นแต่รถกระบะ
แล้วก็คือเอามาเททิ้งกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ก็เกินเส้นขาวมา ออกมาเกินมา แล้วก็พวกใบไม้เศษกิ่งไม้ก็เกินมาตลอด ก็รถมันก็จะติดบ้างครับ มันก็จะมาเกิดอุบัติเหตุฝั่งนี้บ้างเงี้ย บางครั้งก็มอไซค์ก็มาเฉี่ยวล้มบ้างอะไรบ้าง
ก่อนหน้าเราเคยเห็นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาดำเนินการจัดเก็บบ้างไหม
ก็มีบ้างครับ แต่ก็เหมือนเดิม เขาก็มาทิ้งเหมือนเดิม ใช่ครับ ก็ให้มาเคลียร์ให้มันดูสะอาดเรียบร้อยหน่อย นี้มันดูไม่ดี ฝากคุณบรรจงเป็นกระบอกเสียงนะครับ
โอ้
ก็เละอย่างที่เห็นนะครับ มันก็มีหลายอย่างอะ แล้วมันมีพวกที่เขาทิ้งเศษตะปูเศษไม้อะไรพวกเนี้ย แล้วพอน้ำฝนตกมาอะไรมาอย่างเงี้ย ก็จะเละออกมาล้นถนนอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดรถยางรั่วมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ย สัญจรยาก มันมีป้ายมาติดก็ยังทิ้งกันอยู่เหมือนเดิมอะ
ป้ายที่ว่าคือป้ายอะไร
ป้ายห้ามทิ้งอะครับ แล้วมันมีค่าปรับมีอะไรอะ แต่ก็ยังมีคนทิ้งอยู่เหมือนเดิม
ตรงไหนบ้าง
มีทั้งเส้นเลยครับพี่ เป็นที่เป็นที่เป็นจุดเป็นจุดไป มันก็เกิดปัญหาอย่างเงี้ย
ที่เราเคยเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเขามาเป็นคันรถเลยไหมคะ
โอ้โฮมาทีบางคันก็ สามสี่ คันนะครับเต็มคันรถเลยแต่มาก็จะมาก็คือช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มไปแล้วจุดข้างหน้านู้นน่ะเขาบอกว่าเขาจะทำหมู่บ้านเขาก็ต้องเผา ใช่เพราะเขาไม่มีที่ทิ้งเหมือนกันก็ต้องเผาทิ้งถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันไอ้นี่ไปเลยอะมันก็แก้ไม่ได้สักทีอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าก็มีคนแจ้งเขตไปเยอะก็ยังไม่เห็นมาทำอะไรสักทีอยากให้มาแก้ไขอะครับให้มันดีขึ้น ไม่อยากให้มันมีล้นอย่างเงี้ย ใช่หรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีที่ที่เขารับ ไอ้นี่ไปเลยอย่างเงี้ยเพราะถ้ามาทิ้งอยู่อย่างงี้มันก็เป็นอย่างเงี้ยฝากถึงคุณบรรจงอะครับว่า ช่วยหน่อย เพราะว่าคนก็ใช้ถนนเส้นนี้เยอะ ยิ่งมีหมู่บ้านขึ้นเยอะก็คนใช้เยอะขึ้นอะนะแล้วก็ ขยะก็ยังล้นอยู่อย่างเงี้ยสัญจรก็ยาก ช่วยทำอะไรหน่อยก็ดีครับพี่
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงลงพื้นที่สำรวจบริเวณถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบสองบวกหกร้อย พบว่าบริเวณไหล่ทางเต็มไปด้วยกองขยะที่ถูกคนลักลอบนำมาทิ้งเรียงรายเป็นทางยาวและมีบางจุดที่ขยะล้นออกมาอยู่บนผิวจราจรทำให้รถที่สัญจรผ่านต้องเบี่ยงหลบกองขยะบนถนนขณะเดียวกันทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงได้มีการตรวจสอบข้อมูลไปยังแขวงทางหลวงกรุงเทพก็พบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่รอยต่อเขตรับผิดชอบระหว่างแขวงทางหลวงกรุงเทพและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยบริเวณที่มีคนลักลอบทิ้งขยะไหล่ทางนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของการทางพิเศษทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงจึงได้มีการประสานแจ้งเรื่องร้องเรียนดังกล่าวไปยังเจ้าหน้าที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยถึงปัญหาคนลักลอบทิ้งขยะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการรับเรื่องร้องเรียนเอาไว้แล้วและหลังจากนี้จะดำเนินการส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องให้เข้าดำเนินการตรวจสอบหากพบว่าบริเวณที่มีการร้องเรียนอยู่ในความรับผิดชอบของการทางพิเศษจริงนั้นก็จะดำเนินการแก้ไขต่อไปค่ะ อย่างที่บอกค่ะในมุมของผู้ใช้เส้นทางนะคะเขากังวลกันเรื่องของความปลอดภัยเวลาที่สัญจรผ่านเพราะว่ากองขยะเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่ไหล่ทางเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังออกมาอยู่ตรงกลางผิวจราจรด้วยยิ่งช่วงเวลากลางคืนเนี่ยไฟมันไม่ค่อยสว่างอะค่ะเวลาสัญจรผ่านทีก็ต้องหลบกันขณะเดียวกันค่ะทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะคะได้มีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วขณะนี้รับทราบแล้วนะคะและเดี๋ยวจะมีการหาแนวทางการแก้ไขต่อไปค่ะข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริงเกียรติศรีน้อยถ่ายภาพณัฐนิชเทียนน้อยรายงาน
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวก่อนนะครับแล้วก็ส่งมาทางกล่องข้อความนะครับ คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ